แน่นอนนี่คือตัวอย่างบันทึกสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ แปดร้อย คำเกี่ยวกับรีวิว Volkswagen Beetle ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เป็นภาษาไทยพร้อมแนะนำช่อง Retro Rides Review และสรุปให้กดติดตามตอนท้าย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Retro Rides Review ช่องสำหรับคนรักรถคลาสสิกโดยเฉพาะ ที่นี่เราจะพาทุกคนย้อนเวลาไปชมรถยนต์ในตำนานจากหลากหลายยุคสมัย พร้อมเจาะลึกถึงรายละเอียดสเปคและฟีเจอร์ที่น่าสนใจวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในรถที่ถูกจดจำมากที่สุดตลอดกาล นั่นก็คือ Volkswagen Beetle รุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หรือที่คนไทยหลายคนรู้จักในชื่อ โฟล์กเต่า Volkswagen Beetle ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั่วโลก การออกแบบยังคงเอกลักษณ์แบบเดิมที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ตัวรถทรงโค้งมนคล้ายแมลงเต่าทองที่ดูน่ารักแต่แฝงไว้ด้วยเสน่ห์ของวิศวกรรมเยอรมัน รูปทรงโดยรวมของรุ่นนี้ยังคงรักษารูปแบบเดิมที่เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง แต่มีการปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นในหอลายจุด โครงสร้างตัวถังของ Beetle ปี หกสิบสาม ยังคงใช้ระบบแชสซีแบบแยกจากตัวถัง ซึ่งมีข้อดีคือสามารถซ่อมแซมหรือเปลี่ยนบางส่วนได้ง่าย ตัวถังทำจากเหล็กกล้าแข็งแรงแต่ไม่หนักเกินไปทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างคล่องตัว การออกแบบกระจกหน้าเป็นแบบโค้ง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนที่เป็นแบบแบน ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มทัศนวิสัยให้กับผู้ขับขี่ ภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย เบาะนั่งด้านหน้าแบบแยกสองฝั่งสามารถเลื่อนเข้าออกได้ง่าย วัสดุที่ใช้เป็นผ้าผสมหนังเทียมซึ่งทนทานและดูเรียบร้อย มาตรวัดต่างๆถูกออกแบบให้อ่านง่ายชัดเจนและอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกับผู้ขับขี่ การควบคุมต่างๆภายในยังคงความเรียบง่ายตามแบบฉบับของรถยุคนั้น ในด้านขุมพลัง Beetle ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบนอนขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แบบวางท้ายระบายความร้อนด้วยอากาศไม่ใช้หม้อน้ำทำให้ลดโอกาสในการรั่วซึมของระบบระบายความร้อน แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ แรงม้า ซึ่งอาจฟังดูน้อยในยุคปัจจุบัน แต่เมื่อรวมกับน้ำหนักตัวรถที่เบาเพียงประมาณ แปดร้อย กิโลกรัม ก็ทำให้สามารถวิ่งได้อย่างคล่องตัวในเมืองและบนถนนโล่ง ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ธรรมดา สี่ สปีด ซึ่งให้สัมผัสการขับขี่ที่คลาสสิกและเชื่อมโยงกับเครื่องยนต์โดยตรงมากกว่า ระบบการสะเทือนหน้าแบบปีกนกคู่แอร์และการสะเทือนหลังแบบสวิงอาร์ม แม้จะไม่ได้นุ่มเท่าเทคโนโลยีใหม่ๆแต่ก็มอบความมั่นใจได้ในการขับขี่ โดยเฉพาะในถนนชนบทหรือพื้นผิวที่ไม่เรียบ จุดเด่นอีกอย่างของ Beetle ปี หกสิบสาม คือความประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กและน้ำหนักเบาทำให้มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในยุคนั้น อีกทั้งยังขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ซ่อมง่ายอะไหล่หาง่ายทำให้ยังมีผู้ใช้และนักสะสมจำนวนมากที่ยังคงเก็บรักษา Beetle รุ่นนี้ไว้อย่างดี อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Beetle เป็นที่รักของผู้คนทั่วโลกก็คือบุคลิกของมัน รถคันนี้ไม่ได้แค่พาเราจากจุด A ไปจุด B แต่ยังพาเราย้อนไปสู่ความทรงจำ สู่ยุคที่รถยนต์ไม่ได้ถูกครอบงำด้วยเทคโนโลยีมากมาย แต่ขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกการออกแบบที่เรียบง่าย แต่มากด้วยอารมณ์ จึงไม่น่าแปลกใจที่ Beetle ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม และยังคงได้รับความนิยมในวงการรถคลาสสิกจนถึงทุกวันนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบรถยนต์วินเทจและต้องการรถที่ใช้งานได้จริง ดูแลรักษาไม่ยาก และมีเสน่ห์เฉพาะตัว Volkswagen Beetle ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ควรค่าแก่การครอบครอง ไม่ว่าจะเพื่อขับใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือเก็บสะสมไว้ในโรงรถก็ตาม หากคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามรถรุ่นอื่น ๆ ที่เราจะนำมารีวิวในอนาคตอย่าลืมกดติดตามช่อง Retro Rides Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตของรถคลาสสิกจากทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป หากต้องการให้ฉันแปลงเป็นสคริปต์เสียงพูดหรือปรับความยาวให้สั้นลงสำหรับใช้ภาค บอกได้นะครับ